ในเดือนนี้ดาวเสาร์จะโคจรถอยหลังแล้ว เพราะฉะนั้นจะทำอะไรต้องรีบทำก่อนที่ดาวอังคารและดาวศุกร์จะย้ายราศีและไปโดนดาวเสาร์ทำร้ายนะครับ สวัสดีครับมาพบกับรายการพญายักษ์นะครับ วันนี้นะครับโหราพญายักษ์จะพูดเกี่ยวกับเรื่องเดือนมิถุนายนครับในเดือนนี้ดาวเสาร์จะโคจรถอยหลังแล้ว เพราะฉะนั้นจะทำอะไรต้องรีบทำก่อนที่ดาวอังคารและดาวศุกร์จะย้ายราศีและไปโดนดาวเสาร์ทำร้ายนะครับ เดี๋ยวเราว่ากันเป็นเรื่องๆไปนะครับ เราไปที่ด้านจิตใจก่อนนะครับ ในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สองนั้นช่วงนั้นสุขภาพปากท่านไม่ค่อยดีนะครับ ท่านจะพูดจาอะไรไม่ค่อยเข้าหูคนเท่าไหร่ ควรจะรอให้เลยวันที่สองมิถุนาไปก่อนให้ดาวพุธนั้นย้ายออกจากภพวินาศค่อยติดต่อประชาสัมพันธ์เจรจากับใครนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้ดาวศุกร์ ได้ประทุมเกณฑ์ พอดาวศุกร์ได้ประทุมเกณฑ์ ไม่ว่าจะไปติดต่อเจรจาอะไรกับใครก็ดูจะสะดวกดูง่ายดูได้รับความเมตตาและได้ความรักดีๆกลับมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเนื้อหอมคูณสองคูณสามเข้าไปเลย เพราะดาวศุกร์นั้นไปเจอกับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ แล้วก็ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวท่านนั้นได้ราชาโชคเรียกว่าดีมากๆเลย ไม่ว่าจะติดต่อคุยงานอะไรกับใครนะครับ ในช่วงวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามดาวศุกร์นั้นเสวยเพชฌฆาตฤกษ์เพราะฉะนั้นช่วงนั้นจะค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็ค่อนข้างจะดุสักนิดหน่อยครับ หลังจากนั้นพอวันที่สามจนถึงวันที่สิบเจ็ดดาวศุกร์ได้ราชาฤกษ์เพราะฉะนั้นการติดต่อพูดคุยเจรจาอะไรกับใครในช่วงนี้จะเป็นในลักษณะคือเมกะโปรเจกต์เจอกับคนใหญ่คนโตคนร่ำคนรวยหรือคนระดับหัวหน้า และจะได้รับการช่วยเหลือดูแล take care ดีเป็นพิเศษครับ ดาวอาทิตย์ที่กุมตัวทำให้เก่งด้านเอกสาร ความจำดีแล้วก็นะครับพูดจาเป็นหลักเป็นการมากๆเลยในช่วงนี้นะครับ อาทิตย์จะทับตัวท่านจนถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนครับ หลังจากนั้นดาวอาทิตย์ก็จะย้ายราศีนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงเดือนนี้คนลัคนาราศีพฤษภพี่กระทิงของอาจารย์ยะมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถทั้งเดือนเลยครับ และหลังจากนั้นวันที่สิบแปดมิถุนา ดาวพุธก็จะย้ายราศีทำให้การเงินการทองดีตั้งแต่ดาวพุธย้ายตั้งแต่วันที่สองแล้วนะครับแล้วก็ทำให้ตัวท่านนั้นเนื้อหอมด้วยเรียกว่าในช่วงนี้อย่างที่บอกนะครับเนื้อหอมคูณสามคูณสี่คูณห้าไปเลยและในช่วงที่สิบเจ็ดมิถุนายนดาวศุกร์เสวยสมโนฤกษ์เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านก็จะมีการสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิหรือไปเจอพระเกจิเจออาจารย์ดีๆนะครับช่วยชี้ทางสว่างหรือบางทีเครียดกับงานเครียดกับธุรกิจจนเกินไปก็จะมีคนแนะนำให้เบาใจนั่งสมาธิหรือช่วงนี้ถ้าใครนั่งเป็นอยู่แล้วก็จะนั่งได้ดีนั่งได้นานเป็นพิเศษแล้วก็จะมีเมกะโปรเจกต์หรือจะทำอะไรต่างๆนั้นแนะนำให้ทำหรือตัดสินใจหรือการเซ็นสัญญาหรือนัดคุยกันครั้งแรกก่อนวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนาเพราะหลังจากวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนแล้วอังคารกับศุกร์จะย้ายราศีและโดนดาวเสาร์ทำร้ายแบบเต็ม steam และจะอยู่อย่างนี้อีกหลายเดือนเพราะฉะนั้นนะครับเป็นช่วงนะครับที่ต้องรีบตัดสินใจถ้าพร้อมก็ทำแต่ถ้าไม่พร้อมอย่าฝืนทำในช่วงนี้นะก็ต้องรอไปในช่วงเดือนมกราคมไปเลยล่ะถึงจะดีกว่านี้อะไรลักษณะนี้อันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องจิตใจครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องรายได้ดีกว่าว่าในช่วงนี้นอกจากดาวศุกร์ที่ได้ประทุมเกณฑ์เนื้อหอมแล้วนะครับรายได้จะ cover ตามดาวศุกร์ไหมนะครับก็ฝากไว้นิดนึงตอนนี้อาจารย์มีรายการพญายักษ์ Today แล้วนะครับสามารถเข้าไปใน channel โหราพญายักษ์แล้วก็รับชมได้ทุกวันจะมีให้ท่านอ่านได้ท่านฟังทุกวันครับสัญญาการันตีด้วยเกียรติของอาจารย์ยักษ์ตัวเล็กๆนี้นะคะทีนี้เรามาดูเรื่องรายได้กันนะครับในช่วงวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สองดาวพุธซึ่งเป็นดาวทั้งรายได้หลักแล้วก็ดาวรายได้เสริมอยู่ในภพวินาศเพราะฉะนั้นใครที่ชอบเสี่ยงช่วงนี้ต้องซื้อแล้วนะครับในช่วงวันที่หนึ่งวันที่สองมิถุนายนเนี่ยมีเกณฑ์มีโชคมีลาภแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับถามอาจารย์แล้วจะไปเอาเลขมาจากไหน หนึ่ง ซื้อตามเพื่อน นะครับสองฝัน สามไปทำบุญแล้วเสี่ยงบนเอาแต่อย่าลืมนะถูกแล้วไปแก้บนด้วยนะครับสามอย่างนี้จะมีเกณฑ์ทำให้คนลัคนาราศีเมถุนถูกหวยครับหลังจากนั้นวันที่สองมิถุนายนดาวพุธครับย้ายราศีพอดาวพุธย้ายราศีดาวพุธโคจรมาทับตัวทำให้ท่านจะมีเรื่องได้เงินได้ทองเกิดจากการติดต่อประสานงานหรือการวางแผนหรือการคิดคำนวณท่านที่ทำมาล่วงหน้าก่อนหน้านี้มันเริ่มผลิดอกออกผลในช่วงเดือนนี้ครับแล้วก็ดาวพุธนั้นเดินเร็วมากๆเลยเพราะฉะนั้นท่านจะรู้เลยว่าพูดและได้เงินไหมลูกค้ามาคนนี้จะซื้อหรือไม่ซื้อจะปิดการขายได้ไหมเงินจะได้เท่าไหร่จะรู้แบบชัดเจนหรือว่าถ้าไปสัมภาษณ์งานจะทราบทันทีเลยเขาจะเอาหรือไม่เอาก็จะ รู้ทันทีเพราะดาวพุธนั้นเดินเร็วมากๆแล้วก็ใครที่ทำเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์การสอนการศึกษาวิทยากรการอบรมในเดือนนี้จะมีรายได้เข้ามาอย่างอภิมหาศาลเลยครับและอีกเรื่องหนึ่งคือใครที่ขายบ้านขายรถและยังขายไม่ได้ให้ประกาศขายในช่วงวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้ามิถุนายนจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดในการประกาศขายบ้านนะครับแล้วก็ถ้าจะหยุดไม่ควรประกาศขายบ้านก็คือจะเป็นช่วงวันที่ห้าจนถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนอย่าได้ประกาศขายบ้านนะครับในช่วงดังกล่าวแล้วก็เช่นเดียวกันถ้าท่านจะมีเกณฑ์ซื้อรถขึ้นบ้านใหม่ก็จะต้องเป็นในช่วงวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็อีกทีหนึ่งก็คือสิบหกจนถึงสิ้นเดือนนะครับก็คือเว้นวันที่ห้าถึงวันที่สิบห้าไว้ช่วงนั้นดาวพันธุซึ่งเป็นดาวอาทิตย์นั้นไม่ดีครับอ่ะมาดูรายได้ต่อครับในช่วงแรกนั้นดาวพุธนั้นเสวยฤกษ์ดีเสวยโจโลฤกษ์เพราะฉะนั้นก็จะอะไรครับหาเงินเก่งหาเงินได้ดีเป็นพิเศษเลยนะครับแล้วก็ดาวพุธจะดียิงยาวนะครับไปจนถึงวันที่สิบสามนะครับหลังจากวันที่สิบสามไปแล้วดาวพุธเสวยตรียางเสาช่วงนี้อย่าได้ซื้อของครับจะได้ของนะครับก๊อปเกรด เอ ของไม่ตรงปกซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้นานซื้อมาแล้วได้ของมีตำหนิช่วงที่ไม่ดีคือวันที่สิบสามจนถึงวันที่สิบเก้ามิถุนายนครับหลังจากวันที่สิบเก้ามิถุนายนแล้วนะครับดาวพุธย้ายราศีพอดาวพุธย้ายราศีเข้ามาอยู่บ้านตัวเองครับเพราะฉะนั้นจะเป็นช่วงที่หาเงินง่ายได้เงินไม่ยากมีคนหยิบยื่นโอกาสเข้ามามีรายได้เข้ามาแม้ว่าจะมีรายได้เสริมหรือทำอะไรก็จะมีรายได้เหมือนเป็นรายได้ประจำก็คือสมมติประกาศขายรองเท้าเป็นรายได้เสริมก็จะมีคนโทรมาซื้ออยู่ตลอดตลอดเวลาก็คือเป็นเรื่องที่ดีเรื่องหนึ่งแล้วก็ดาวพุธนั้นจะอยู่ในบ้านตัวเองไปจนถึงเดือนกรกฎาเลยเรียกว่าเรื่องรายได้นั้นไม่น่าเป็นห่วงแต่ทีนี้ถ้าเราจะมองเรื่องถ้าใครนะครับต้องการไปติดต่อเพศตรงข้ามหรือนะครับจะมีช่วงดีๆไหมก็คือหลังจากนั้นนะครับในช่วงวันที่ยี่สิบสองจนถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับดาวพุธจะเสวยเทวีฤกษ์ก็จะมีรายได้จากเพศตรงข้ามและหลังจากวันที่ยี่สิบเก้าเป็นต้นไปไม่แนะนำให้ซื้อของมีราคาในช่วงนั้นนะครับเพราะว่าดาวพุธนั้นจะโคจรติดพิษเขี้ยวสุกรแล้วก็เสวยตรียางที่ไม่ดีแล้วเท่ากับเดือนนี้มีช่วงไม่ดีของดาวพุธแค่ช่วงวันที่สิบสามจนถึงวันสิบเก้าช่วงที่หนึ่งแล้วก็หลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเป็นต้นไปครับ นอกนั้นเรียกว่าดีทั้งเดือน เท่ากับจะทำอะไรเล็กๆน้อยๆ เปิดร้านขำๆลงทุนกุ๊กกิ๊กได้ทั้งหมดเลยครับ และก็เช่นเดียวกันการรับลูกน้องก็ตามนั้นเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือช่วงที่ห้ามก็คือช่วงที่อาจารย์บอกก่อนหน้านี้นั่นเอง นี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการเงินครับ ในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้อาจารย์ยักษ์จะเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยแบบออนไลน์ มีค่าเรียนเดือนละ สองพัน บาท เป็นหลักสูตรระยะสั้น เรียน หก เดือนจบ สามารถนำไปพยากรณ์ได้ อาจารย์ยักษ์จะสอนทุกอย่างที่รู้และตอบทุกคำถามที่สงสัย ท่านใดอยากทราบรายละเอียดสามารถแอดไลน์ไปสอบถามกับคุณอ้อมได้ที่ Line ไอ ดี adminyak ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันนะครับ ในเดือนนี้ยังเหมือนเดิมครับ ไม่มีดาวอะไรอยู่ในภพมรณะ ส่วนดาวมรณะเองนะครับ ไปอยู่ในภพวินาศนะครับ พออยู่ในภพวินาศช่วงนี้นะครับ จะต้องระวังการเดินทางไกล ไปไหนคนเดียวหรือไปทางลัดเน้นทางหลักนะครับ อย่าไปทางเลี่ยงช่วงเทศกาลหรืออย่าไปที่อโคจรนะครับ ดาวพฤหัสอยู่ในราศีธาตุไฟ เพราะนั้นท่านจะต้องระวังเกี่ยวเรื่องสโตรก ความร้อน ฟืนไฟ ไฟไหม้นะครับ รวมไปถึงนะครับ มือเท้าพองก็คือไปจับของแล้วไม่ได้ดูว่ามันร้อนหรือมันเย็นนะ จับแล้วก็อาจจะทำให้มือพอง รวมไปถึงบางคนไปจับน้ำแข็งแห้งมือก็พองได้ เช่นเดียวกันนะครับ ก็อยากให้ระวังในช่วงนี้เป็นพิเศษนะครับ และควรจะต้องระวังจนถึงวันที่ สิบห้า นะครับ พอเลยจากวันที่ สิบห้า แล้วดาวพฤหัสไม่ได้ย้ายราศีไปไหนครับ แต่ดาวพฤหัสจะเสวยฤกษ์ดีขึ้นครับ หลังจากนั้นวันที่ สิบเก้า ดาวเสาร์โคจรถอยหลัง ทีเนี้ยท่านจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องเส้นเอ็นขาเข่าที่จะมีปัญหา แล้วก็ดาวประจำตัวของท่านนะครับ จะโคจรเข้าไปติดพิษเขี้ยวสุกรในช่วงวันที่ ยี่สิบ เพราะฉะนั้น ยี่สิบ จนถึง สามสิบ ให้ระวังภูมิแพ้ผิวหนัง แล้วก็ระวังแพ้น้ำ คือทานน้ำแล้วเป็นลมพิษขึ้น หรือไปเจอน้ำสกปรกแล้วเป็นผดเป็นผื่น หรือบางทีอาจจะเกิดจากนะครับ ติดเชื้อราจากแมวจากหมาจากน้ำลายอะไรเงี้ย ให้ระวังเป็นพิเศษ แล้วก็นะครับ ระวังสุดๆเลยคืออุบัติเหตุทางรถยนต์ในช่วงหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเป็นต้นไปครับ คือดาวตัวท่านทั้งดาวเสาร์นะครับ ถอยหลังเล็งกับดาวศุกร์และดาวอังคารอยู่ในเรือนพันธุ เพราะฉะนั้นต้องระวังเยอะๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครจะซื้อรถซื้อบ้าน แนะนำให้ทำทุกอย่างก่อนอังคารและศุกร์ย้ายเข้ามาอยู่ใน ราศีสิงห์ก็คือก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับ อย่างไรถ้าอยากจะเลี่ยงไม่ให้มันเกิดก็แนะนำครับ ไปซื้อปลาในตลาดไปปล่อยนะครับ จะทำให้ท่านนะครับต่ออายุต่อสุขภาพตัวเองได้ แต่ถ้านะครับไม่มีเวลานะครับ ก็สามารถที่จะฝากเพื่อนไปได้ เช่นท่านดูคลิปอยู่ที่อเมริกา ที่อเมริกาไม่มีการซื้อปลาไปปล่อย ก็โอนมาให้เพื่อนที่ไทยไปปล่อยให้แล้วก็ถ่ายรูปส่งไปให้ท่านดูอะไรลักษณะนั้นนะครับ เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานกันดีกว่าครับ ว่าในเดือนนี้คนลัคนาราศีพฤษภพี่กระทิงของอาจารย์นั้นนะครับ มุมดาวแบบนี้เนี่ยจะหางานได้ไหมย้ายงานได้ไหมนะครับ บอกเลยนะครับ ในเดือนนี้จะย้ายงานหางานช่วงไหนเนี่ยแทบจะทำได้ทั้งเดือนเลย เพราะว่าดาวพุธที่อยู่วินาศก็สามารถทำงานได้ หลังจากดาวพุธย้ายก็ดาวการเงินก็มาทับตัวเองก็ดีอีก หลังจากดาวพุธย้ายอีก ดาวการเงินเข้าบ้านตัวเองเรียกว่าดีมากๆเลย ทีนี้ในช่วงที่ไม่ควรจะสัมภาษณ์งานนะครับ ก็คือในช่วงที่ดาวการเงินซึ่งดาวพุธไม่ดีคือในช่วงวันที่ สิบสาม มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายนช่วงที่หนึ่งครับ แล้วก็ช่วงที่สองคือหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเป็นต้นไปนอกนั้นเนี่ยสามารถสัมภาษณ์งานแล้วก็คุยงานได้หมดเลย แต่เนื่องจากนะครับในช่วงแรกนั้นนะครับ ดาวการงานอยู่ในภพวินาศแล้วก็อยู่เรือนพุธ เพราะฉะนั้นงานมันจะเป็นงานติดต่อเอกสารต่างประเทศ จะเป็นงานที่ต้องติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ ยังมีมุมดีอยู่นิดนึงคือพุธในช่วงนี้ได้ตรียางพฤหัสแล้วก็เสวยฤกษ์ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเริ่มงานวันที่หนึ่งวันที่สองก็สามารถทำได้ครับ แต่จะให้ดีกว่านั้นก็ให้ดาวพุธย้ายก่อนนะครับ ทีนี้อาจารย์มองว่าดาวราหูที่เสวยฤกษ์ไม่ดี เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านเริ่มงานโอเคเงินเดือนดี แต่ท่านจะมีการเสียเปรียบไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง เสียเปรียบไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งจำคำอาจารย์ไว้นะครับ เพราะดาวราหูนั้นเสวยฤกษ์ไม่ดี เช่นนะครับ เงินเดือนดี แต่ว่าอาจจะต้องทำ overtime หรือจะต้องมาทำงานในบางวันที่ติดเสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดก็คือจะโดนเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบ หรือบางทีถ้าทำงานเกินเวลา ถ้าไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเขาไม่นับเป็น โอ ที อะไรลักษณะนั้นก็จะมีปัญหาเข้ามาและท่านก็จะมีเกณฑ์ผิดใจด้านความคิดกับเจ้านาย เพราะฉะนั้นถ้าที่เก่าดีอยู่แล้วไม่แนะนำให้เปลี่ยนงานครับ แต่ว่าถ้าที่เก่าไม่ดีนะครับ หรือท่านทำงานอยู่ การแสดงความคิดของท่านจะไม่ค่อยตรงกับเจ้านายหรือหัวหน้าท่านเท่าไหร่ เช่น ดีๆกันอยู่มาตลอดจะมาทะเลาะกันในเดือนนี้มีเกณฑ์ค่อนข้างสูงอาจจะเป็นเพราะมาปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายโปรเจกต์หรืออะไรต่างๆไม่ลงรอยกันเพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยหรือบางทีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าหัวหน้าท่านได้เลื่อนขึ้นเกษียณย้ายออกแล้วมีหัวหน้าใหม่มาทัศนคติไม่ค่อยตรงกันแล้วก็ให้ถามให้ชัดเจนสำหรับคนที่ย้ายไปว่าไอ้คนที่รับเราสัมภาษณ์เราเนี่ยมันจะเป็นหัวหน้าเราใช่ไหมไม่ใช่มาสัมภาษณ์เราคุยกับเราเสร็จแล้วให้เราไปทำงานอีกคนนึงจะมีเกณฑ์ทะเลาะกับคนนั้นค่อนข้างสูงถ้ามันไม่ถูกจริตมันไม่ใช่ก็อย่าได้ไปในช่วงดังกล่าวนะครับจะมีปัญหาเข้ามาค่อนข้างเยอะเนื่องจากมุมดาวเสาร์ที่ไม่ค่อยดีอยู่แล้วและเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพสุภะแปลว่าเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่มันจะทำให้ท่านมีปัญหาในอนาคตโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ารับไปแล้วจะต้องมีการผ่านโปรสามเดือนหกเดือนหลังจากเดือนมิถุนาในช่วงกรกฎาคมอังคารกับศุกร์นั้นจะโดนดาวเสาร์ทำร้ายแสดงว่าท่านจะมีเกณฑ์ลดขั้นลดตำแหน่งหรือทะเลาะจนลาออกจากงานในช่วงดังกล่าวอันนี้อาจารย์พูดจากดาวนะครับไม่ได้ใส่ร้ายหรือทำให้ท่านวิตกกังวลแต่ถ้ามองแล้วถ้าใครตกงานอยู่ก็หางานครับแต่ว่าให้คุยลักษณะงานหรือว่าคนที่เราจะไปทำงานด้วยให้ดีเพราะฉะนั้นดีที่สุดเลยคือไปทำงานกับคนอายุน้อยกว่าอย่าไปทำงานกับคนอายุมากกว่า อะไรลักษณะนั้นแล้วก็ด้วยความที่งานมันอยู่ในภพวินาศแสดงว่ามันจะต้องเป็นงานที่เดินทางไปต่างประเทศงานที่ต้องย้ายบ้านหรืองานที่ต้องไปทำงานเมืองนอกอะไรลักษณะนั้นนะครับแล้วก็เป็นงานที่มีค่าใช้จ่ายเยอะเช่นจะต้องเสียค่าเอเจนต์เสียค่าเอเจนซี่เสียค่าเดินทางเสียค่าพาสปอร์ตเสียค่าเช่าบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีค่าใช้จ่ายปาจะจิปาถะเยอะมากเพราะฉะนั้นให้ท่านคำนวณดีๆแล้วก็ในช่วงเวลาที่ไม่ควรเริ่มงานก็คือ สิบสาม มิถุนายนจนถึง สิบเก้า มิถุนายนแล้วก็หลัง ยี่สิบเก้า มิถุนาเป็นต้นไปนะครับส่วนใครนะครับที่กำลังหางานอยู่เน้นงานใกล้บ้านแล้วก็เดินทางน้อยๆจะดีจะถูกกับดวงเป็นที่สุดนะครับแต่ด้วยความที่ดาวมันอยู่วินาศแบบนี้ก็ยังมีอีกงานหนึ่งคือเป็นงาน back office ครับเช่นงานเช็คสต็อกงานหลังบ้านงาน call center คือไม่เจอหน้าเจอแต่เสียงนะครับหรืองานครับลูกค้าสัมพันธ์ก็คือไม่ใช่เป็นการ พี อาร์ คอยเก็บกวาดเป็น call center มีปัญหาอะไรเป็นที่ปรึกษาจะเป็นงานลักษณะนั้นเสียมากกว่าและดาวพฤหัสเป็นดาวลาภะเพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้น้อยมากที่ท่านจะตกงานในเดือนนี้หรือหางานไม่ได้เพียงแต่ว่างานนั้นอาจจะโดนเอาเปรียบรายได้ดีแต่ไม่ค่อยมีเวลาเลิกงานดึกหรือเอาเปรียบ บางอย่างกับท่านก็ให้ระมัดระวังนิดนึงเพราะนั้นถ้าจะย้ายงานก็ดูทุกอย่างให้ดีถ้าจะหางานใหม่ก็ดูทุกอย่างให้ดีนะครับส่วนการลงทุนอยากเริ่มอะไรเล็กๆน้อยๆสามารถทำได้นะครับสามารถทำได้ก็เว้นในช่วงวันที่ สิบสามจนถึง สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบเก้า มิถุนาเป็นต้นไปให้เว้นช่วงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถทำได้อะไรเล็กๆน้อยๆพยายามใช้ตรรกะความคิดอย่าใช้ใจตัวเองจนเกินไปหรืออย่าไปคิดอะไรแปลกๆพิสดารจนเกินไปไอ้ดาวมฤตยูที่โคจรทับตัวท่านมันทำให้ท่านคิดอะไรแผลงๆคิดอะไรประหลาดๆแล้วก็คิดอะไรในแง่ลบจนเกินไปหรือบางทีก็ในแง่บวกจนเกินไปให้มองกลางๆมองความจริงมองธรรมชาติจะทำให้ท่านนะครับฝ่าฟันอุปสรรคได้ในช่วงดังกล่าวแต่ยังดีหน่อยครับดาวการเงินนั้นอาจารย์ว่ามันจะส่งผลดีกับท่านตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมครับ
อาจารย์ยักษ์ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันทำบุญสร้างพระพุทธสุวรรณเจดีย์ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุณวัดป่าเทพจักรพันธ์วนารามตำบลตะกุดไร อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ที่ธนาคารออมสินสาขาหัวหินชื่อบัญชีร่วมบุญสร้างพระพุทธสุวรรณเจดีย์
มาดูเรื่องสุดท้ายกันเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับในเดือนนี้มีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่ท่านจะเจอคนถูกใจและนะครับเจอรักดีๆครับเป็นช่วงที่ดีมากๆช่วงหนึ่งเลยเปิดหัวมาหนึ่งครับศุกร์ได้ประทุมเกณฑ์สองอังคารเป็นคาดประจำราศีแสดงว่าในเดือนนี้ขี้หมูขี้หมาอย่างไรน่าจะเจอคนถูกใจคนที่เข้ามาจะเป็นคนหน้าละอ่อน อาจจะไม่ได้ แก่กว่าท่านหรืออ่อนกว่าท่านก็ได้แต่ว่าจะเป็นคนหน้าเด็กหรือเป็นคนหน้าใหม่ไม่ใช่คนเก่าที่เคยทักเคยไปกดไลค์เคยไปเคยคุยจะเป็นคนที่ใหม่ป้ายแดงไม่เคยเจอไม่เคยคุยกันมาก่อนและใครอยากมีแฟนอย่าได้อยู่บ้านเลิกงานแวะคาเฟ่ไปซื้อของในห้างไปเดินอยู่นั่นไปเดินอยู่นี่แนะนำบรรยากาศดีถ้ามีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรที่ริมน้ำติดน้ำไปครับจะเจอคนถูกใจที่นั่นและคนที่ถูกใจนะครับจะดีมากๆหรือพีคมากๆจะเป็นช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่แปดครับดีสุดๆเลยเพราะในช่วงนั้นดาวอังคารเสวยราชาฤกษ์คนที่เข้ามาจะเป็นคนหนึ่งครับบ้านรวยมีตังค์ บ้างานเนื้อหอมหน้าตาดีรายได้หลักก็ดีรายได้เสริมก็ดีจะมีเสียอย่างเดียวคือเป็นคนใจร้อนความอดทนต่ำเพราะฉะนั้นท่านจะต้องเอาน้ำเย็นเข้าลูบส่วนท่านใจร้อนในช่วงดังกล่าวอยู่แล้วต้องแอปใจเย็นครับมีอะไรก็ยิ้มยิ้มยอมยอมไปก่อนอะไรลักษณะนั้นนะครับและนะครับคนที่เข้ามาในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่แปดนั้นอังคารเป็นคาดประจำราศีผมว่าอย่างไรเสียก็ต้องเจอแน่นอนไม่เจอหนึ่งคนก็เจอมากกว่านั้นเพราะนั้นช่วงนี้เนื้อหอมจัดอย่าพยายามอยู่บ้านนะครับสำหรับคนโสดอย่าพยายามอยู่บ้านหลังจากนั้นนะครับในวันที่สองดาวพุธย้ายราศีนะครับนอกจากจะหาเงินเก่งแล้วยังมีโชคไม่คาดฝันหรือทำงานเกี่ยวกับด้านทางกายหรือต่างประเทศด้วยแล้วก็ยิงยาวไปเรื่อยๆครับช่วงวันที่สิบห้า นะครับดาวอาทิตย์ย้ายราศีพวกนี้จะเป็นพวกหาเงินง่ายแต่มีรายได้หลายทางแล้วก็มีรายได้แบบไม่เปิดเผยค่อนข้างเยอะอาจจะไม่ใช่คนที่ทำเลวทำร้ายอะไรแต่อาจจะไม่เป็นคนที่ไม่ได้ยื่นภาษีภาษีอะไรลักษณะนั้นแล้วก็ดาวที่มันเป็นมุมดาวงี้อังคารกับศุกร์อยู่ด้วยกันแบบนี้คบกันแล้วทัศนคตินิสัยใจคอการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์จะเหมือนกันจะไปกันได้มันทำให้คบทนคบยาวคบนานนะครับแต่ถ้าจะดูมีปัญหาคือนะครับจะเป็นคนที่มีค่าใช้จ่ายในธุรกิจค่อนข้างสูงหรือธุรกิจของเขาจะเป็นธุรกิจที่ต้องลงทุนสูงนั่นเองหลังจากนั้นวันที่แปดเป็นต้นไปดาวอังคารจะเริ่มเสวยสมโนฤกษ์เพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นคนที่บ้างงานทำงานเก่งเนื้อหอมหน้าตาดีเหมือนเดิมแต่เป็นคนที่ไม่ได้มี skill ทางด้านการค้าขายเท่าไหร่เป็นคนมีความสามารถเฉพาะด้านเป็นคนมีความสามารถเฉพาะทางเป็นคนมีความเชื่อประหลาดประหลาดแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเช่นกินข้าวจะต้องเหลือคำนึงไว้ไม่กล้ากินหมดอะไรเงี้ยเป็นคนมีความเชื่ออะไรประหลาดประหลาดแปลกๆลักษณะนั้นแต่ไม่ได้เป็นคนเลวร้ายหรือเป็นคนสมองวิปริตหรือวิกลจริตอะไรไม่ใช่อย่างนั้นเป็นแค่คนประหลาดประหลาดแปลกๆไม่เหมือนใครหรือบางคนอาจจะนั่งสมาธิตั้งแต่เด็กบางคนเห็นผีบางคนเห็นวิญญาณบางคนมี sixth sense หรือบางคนอาจจะดูไพ่ยิปซีเป็นหรือบางคนอาจจะเป็นอาจารย์โหราศาสตร์อะไรอย่างนี้ก็ได้ก็ว่ากันไปลักษณะนั้นนะครับก็ถือว่าดีไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับช่วงที่ควรหลีกเลี่ยงก็จะกลายเป็นช่วงทับซ้อนกันระหว่างที่อังคารดีดาวอาทิตย์มันมีช่วงไม่ดีเพราะนั้นถ้าจะหลีกเลี่ยงคนที่ทำงาน dark dark ทำงานเทาๆทำงานหนีภาษีนะครับทำงานไม่ไม่เปิดเผยเช่นรับหวยรับบอลอะไรเงี้ยนะครับก็ควรจะเลี่ยงในช่วงวันที่ห้าจนถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนครับนอกจากนั้นการเงินการทองคนที่เข้ามาดีหมดจะเป็นคนนิสัยหาเงินเก่งนิสัยรวยและไม่ควรจะรับใครเข้ามา ในช่วงหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนาอังคารกับศุกร์จะย้ายราศีแล้วก็โดนดาวเสาร์ทำร้ายอย่างที่อาจารย์กล่าวในช่วงแรกนั่นเองเพราะนั้นนะครับถือว่าช่วงนี้นะครับถ้าพฤษภไม่มีแฟนนะครับจะต้องรอไปจนถึงพฤศจิกาเลยนะกว่าจะมีรักดีๆเข้ามาอีกรอบเพราะนั้นก็เอาใจช่วยครับขอให้เจอรักดีๆในช่วงเดือนมิถุนายนนี้แล้วกันสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับมุมดาวของการเลิกกันนั้นบอกเลยว่าไม่มีจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ที่อังคารกับศุกร์ย้ายนะครับในช่วงเดือนนี้ท่านกับแฟนท่านจะมีความสุขแฮปปี้มากๆเลยแล้วก็ถ้าอยากมีบุตรอยากจะตั้งครรภ์เดือนนี้จัดการจัดหนักได้เลยมีเกณฑ์สูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การเงินการทองท่านก็ดีการเงินการทองแฟนท่านก็ดีแล้วก็แฟนท่านถ้าตกงานอยู่มีเกณฑ์ได้งานถ้าอยากมีลูกก็มีเกณฑ์มีลูกอยากถูกหวยก็มีเกณฑ์ถูกหวยทั้งตัวท่านแล้วก็แฟนท่านด้วยนะครับจะมีเรื่องที่ต้องระวังทั้งตัวท่านแล้วก็แฟนท่านอย่างหนึ่งคือให้ระวังปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาช่วงนี้จะมีเกณฑ์ไม่ดีค่อนข้างสูงให้ระวังความร้อนฟืนไฟแล้วก็ระวังน้ำด้วยกันทั้งสองคนส่วนเรื่องนะครับการที่จะทะเลาะกันทัศนคติไม่ตรงกันเดือนนี้เรียกว่าไม่มีครับแฮปปี้กันสุดๆเลยนะครับเรียกว่าชวนกันไปเที่ยวชวนกันไปกินชวนกันไปช้อปปิ้งมีอะไรกิจกรรมดีๆให้ทำกันเรียกว่ามุมแข่งการทะเลาะกันนั้นน้อยมากๆเลยยกเว้นว่าท่านมีดาวเสาร์หรือดาวราหูอยู่ในราศีมังกรอย่างนั้นก็เป็นอีกเคสหนึ่งแต่ส่วนเคสนี้ถ้าไม่ได้มีเสาหรือราหูอยู่ในมังกรเรียกว่าจะเป็นที่ Happy in Game Happy in Love Happy in Money ด้วยนะครับก็ขอให้มีความสุขในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับแต่ต้องรับแรงกระแทกนะครับเดี๋ยวช่วงวันที่ สามสิบ ดาวเสาร์จะทำร้ายทั้งอังคารแล้วก็ศุกร์อยากให้สู้ๆนิดหนึ่งครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องความรักครับฝากเรื่องรายการพญายักษ์ทูเดย์นะครับมีให้ท่านรับฟังทุกวันแล้วก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์ด้วยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ